เวลามันผสมพันธุ์นะ
ครับผม
มันจะอยู่ไข่ออกอยู่ไหนนี่แหละเนาะ
ออกอยู่ในนี่แหละครับ
อ๋อ
ใช้ซ้ำผมก็น้องขัดกันบ่
เนาะต้อง
มันขอบอมันก็ บ่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าคันเฮาอย่ามันรำคาญเฮาก็ ใส่ยา ถ้ามันอยู่หรอ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม ครับผมตั้งมือสำหรับมือเสานะครับเนาะก็ไปส่งอยู่ลมซักนะครับเพชรบูรณ์นะครับเนาะอันนี้ ขับมานะครับเนาะขับมากระชิบ มาต่อกันทีนะครับ ชาติการนะครับเนาะชาติการพิษณุโลกนะครับเนาะ พิเศษละเพิ่น
เขามาดีบอก เขามาได้บ่หรือหิ้วไปได้บ่
หิ้วไปก็ได้ครับ
จอดหาลูกแจกก็ได้
ครับครับไปไกลป่ะครับ
บ่ไกลหรอกเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวลงไปจอดตรงนั้นก็ได้
ครับผม <laughs> ใครเนี่ยเป็นคนอีสานครับผมฟังออกทุกภาษาครับแต่ว่าบ่ได้ซื่อครับผมเนื้อแห้งครับผม เนื้อจนครับเป็นคนกลางอะฟังบ่แทบบ่รู้เรื่องหมดละครับแต่อันนี้ ดีแน่ครับเป็นคนอีสานก็เลยฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ ฟังรู้เรื่องอยู่ว่า เอารถลงไปพุ่นบ่จังซี่นะครับเนาะ เอารถจอดไว้นี่ก็ได้หิวไปแต่หนูก็ได้จังซี่เนาะ เดี๋ยวผมเอาตะกงไปก็ได้ครับ เอาตะกงไปก็ได้ ไป
400ตัวละ400แม่หันมานะ
เลี้ยงโดนไหมครับพี่เนี่ย
ดูตะคานว่าลูกไปเห็น นั่นแท้เขาไปจับหนูนามาปล่อยไว้
ต้องใส่อันตัวแม่ซ่อมตัวผู้หนึ่งไว้บ่แล้วนะ
เลี้ยง เฮ้
ได้ครับได้
เห็นเลย ว่าเขาตาไปดูหนูสิ
อยากรู้มันเก่งเลย โอ้ เดี๋ยวจะไปดักไป
นะ หนูควายนะ
ปวดกล้ามแขน
โอ้ ให้ของตัวนี้กัน เฮ้ยรถที่ใดอยู่นะ
รถเงา
อืม
ยามจังโลโหนะ
อืม
เอออันกองทานน่ะได้บอก
พอ พอหึงใหม่ก่อนนะ
ใส่ยังไงวงนึงคือแค่นั้น
ได้ครับ อันนี้มีไปครับ ดู
โอ้บักเองที่ตรงหนังเลยนะ
อันนี้เพื่อนเจีเอายังใส่อีกครับ
เอานี้ล่ะพอแล้ว
อ๋อหนูใส่
เอาหลอนู่ใส่
อ๋อ
เป็นจะได้คือตอมคือตอมบ่
ได้ ใส่ได้คือกันครับแต่ว่า อย่างกี้แต่ว่าคัน มันโดนไปเนี่ยมันมีการออกได้
อ๋อเออเดี๋ยวท่านคอย
อืม
อ่า
ให้เข้ามาเข้าอันเตียนเอาเพราะว่ามัน
ครับผม
มาหัน
แต่ว่าก็อยู่ได้คือกันแต่ว่ามันบ่ได้กันง่ายๆดอกมันเป็นลวดทั้งไงนี่
ทางนี้ก็
อืม
หนูก็ดู
ทางนี้ก็พอดีเป็นลมเฮ็ดยังบ่ไหว
นี่แล้วเนี่ย
แล้วไม่ได้มันเวลามันฮื้อ กัน ออกลูกออกแค่ไหนหรือ
อันนี้ครับ
ว่าเวลามันผสมพันธุ์มันออกลูกอะ
เวลามันผสมพันธุ์นะ
ครับผม
มันก็อยู่ไทยออฟอยู่ไหนนี่แหละเนาะ
ออกอยู่ในนี่แหละครับ
อ๋อ
ใส่ซ้ำผมก็นอนขัดได้บ่
อืมอืมอืม
เราต้องไปสร้างบ่งก่อนนี่ก็โดดโอ้โดดอยู่นะพี่เด้อเชิญแก
เนี่ย
มันให้มันดุจังนะ
อืม
เวลาทำความสะอาดมันนะ ให้จะไรกันเนี่ย
แล้วทำความสะอาดไหมครับ แล้วทำความสะอาด แต่ถ้าเขาไปหาอย่างมาขอบ เขาไปจับหัวก่อน เพราะอะไรเขาก่อนหาหนูหาเนี่ยมาขอบมันครับ
อืมเป็นใส่นอนแล้ว
พ่อพันธุ์แท้ไหมนะพ่อ
อืม
อืม
ก็เฮ็ดไม่ยาก
อืม
แต่ว่าเขาสิจับหนูจังไหนเท่านั้นล่ะ
อืม
คันเขามาจับตัวหนูมันบ่เขาหาเนี่ยมาขอบ
อืม
อืม
หนูไปสมมุติว่าหนูอยู่นี่บ่เขาก็หาเนี่ยมาขอบไปแล้วเขาก็ทำความสะอาดเราข้าง
อืม
เนี่ยมันเขาก็ยังยับตัวขอบออกยับไปจังซั่น
โอ้มันให้จังอะมันดุจังมันก็โดดใส่โดดใส่เลย
การกระโดดใส่โดดใส่มันก็ต้องจับตัวหนูตัวนั้นครับ
ฮะ
หาวิธีจับเฮ็ดครีม
อ่ามันแย่แค่ตัว
อ่ะเขาไม่ได้สร้างครีมมาให้นำสิ
โอ้ยผมบอกมันแล้วเนาะเพิ่นจังสั่งเนาะ
ละร้อยวัน
ไม่อยู่
ตัวละร้อยขนาดนี้
คันนั่นก็คือเอาครีมครับมาจับมันขีบหางขีบโคนหาง
ไปซื้อ
อืม
ขีบหางจังได๋ขีบโคนหางอาจสิใส่ถังใส่หยังไว้จังซี่นะแล้วก็ทำความสะอาด
ดงประคันตัวละร้อย
หรือว่าเขียบบ่อหนึ่งใส่บ่อหนึ่ง
แต่ว่า อีห้าอีเห็ดวิหีห้าเอาแนวคอเพราะละมันง่ายกว่า
แต่ว่าเอาเฮาสมมุติมันอยู่นี่จังซี่แมันบ่ครับก็เอาแนวมาขอบ
อืม
แต่ว่าขันแนวมาขอบปุ๊บมันขอบยากครับเอาเฟียงลงก่อน
400
เอาเฟียงลงก่อนแล้วก็หาจังหาแนวขอบของเราเฟียงลงนี่มันสิบ่กระโดดจะเฮาได้
ทำได้
เอ๊ะ
มันสิมีบางลี่แม่น
ดีเลย
อืม
สมมุติว่าเฮาสิทำความสะอาดบ่ดีบ่ครับเฮาก็เอาเฟียงลง
6 ปี 24
มันก็สิหลีอยู่เฟียงเฮาก็เอาแนวมาขอบใส่กับเฟียงเลย
อืม
จังซี่มันสิง่ายกว่าเฮา มีสองอย่างหนึ่งจับเขาออกสองหาแนวขอบ
โด ยานมันกัดลูกมันนะมันเฮ็ดได้อีป้องกันบ่ให้มันกัดจังซี่นะเป็นไง
ย่าน บ่เลี้ยงย่านมันบ่มีวิธีป้องกันดอก
ปล่อย ปล่อยไว้แล้วมันเข้ามาบ่ได้
ถ้ามันนั้นมันก็
มันขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงครับถ้าผู้เลี้ยงแบบให้อาหารมันเปิดมันจับมันเนี่ยมันก็สิบ่ตกใจ
อ่า อืม อืม
คันมันบ่ระแวงมันบ่กัดลูกแต่คันระแวงกัดลูกมีปัญหามีแค่นี้ครับ
ก็นั่นแล้วยาน
อืม
บ่มีวิธีป้องกันเฮ็ดจังไดให้มันบ่ระแวงเท่านั้น
ยานนี้เนาะ ยานจัง
คัน
ยานว่าได้ลูกมันนะ
คัน ก็คือคันย่านบ่ได้ลูกคือต้องจับมันต้องมีโอกาสได้บายได้หยังก็คือคันนั่นก็คือย่านมันกระโดดยามมันกระโดดใส่มันหยังก็เอาเฟียงปกก่อนจังจับขึ้นมาการลดอาการความตกใจมันได้มันก็สิบ่กัดลูกแต่คันลดอาการความตกใจบ่ได้มันก็ยังอีกการลูกคือเก่า บ่มีวิธีแก้ มีแต่มีอยู่วิธีแก้คือแก้ที่ตัวเฮา อย่าหาหยังมาขวางประสาครับ หนูเกิดการที่เขาวิธีแก้คือแก้ที่ตัวเฮาแก้ที่ว่าปรับพฤติกรรมเขาให้ได้คุกคีกับเขาจับให้เขาจับเขาเพื่อเขาแบบเขาสิบ่ได้ตกใจจังซี่ครับ จับเขาเพื่อเขาสิบ่ได้ระแวงเฮาเมื่อเขาลดความระแวงเขาก็ดีบ่กัดลูกแต่ว่ามันก็บ่เสมอไปเลี้ยงไว้เบิ่งก่อนมันบ่ได้แบบกัดลูกเหตุผลที่กัดลูกหนึ่งเขาระแวงสองเขาตกใจ
อ่า
เขาเลี้ยงอยู่นี่เขาสิอาจบ่ระแวงก็ได้เขาอาจจะบ่ตกใจก็ได้จังซี่นะ มันบ่ได้ว่าต้องหาวิธีมาก่อนครับผมต้องผู้เลี้ยงต้องเลี้ยงมังกร เดี๋ยวตัวผู้มังกรนะครับเนาะ
อุ้ยเสียดายจังเลยนะหมดไปแล้วสองตัวเลยนะ
<laughs> อะไรครับ
บ่ไอ้ชุดแรกเอามานะมุดคอ
ครับ
มุดว่ามุดเอาไก่ไป
ผมเอาได้ไปเลย อันนี้เอามาจิลงบัวแต่ว่าเต้นไปเล่นเนาะ
มาเพียปุ๊บก็แล้ว
<laughs> เอามาเพื่อจังซี่นะแถมเกิดมาตัวหนึงย่านมัน
ย่านมันนี่นะ
หนีดิไปอีหลีไปที่นี่
ห้าแนวครอบจังไดเนาะบาดนี้
นี่แล้วเขาเอาถังนี่ก็ได้ หาวิธีเบิ่งครับ หาวิธีเบิ่งกันเฮาบ่กล้าจับหนูคืออันเนี้ยมันขอบ บางคนเนาะ
ตัดแกนลอนอันนั้นบ่
เพิ่นเดียวกระถางดอกไม้นะครับ กระถางดอกไม้เขาจะเฮ็ดไว้มาจ่อหูโดยเฉพาะ
เออ
เอาไว้ให้มันอยู่หั่น แล้วเอาไม้กวาดมากวาดทางนอกมันก็อยู่ในกระถางดอกไม้อยู่หั่น
บ่เดี๋ยวมันมีแกนลอนอันนั้นอยู่เดี๋ยวไปตัดแล้วก็เอาไม้ยาว
ไอ้ท่านก็ได้ครับ
ๆตัดเอา
หาวิธีดัดแปลงเอา อันนี้ครับอันนี้แบบที่นี่ อันนี้ใบรับประกันราคาครับ
นี่แล้วปัญหาหมดไม่ยังนี่เป็นไรอ่ะหมดเขาบ่
หมดทำมามันขอบอมันก็ บ่มีปัญหาดอกครับแต่ว่าคันเฮาอย่าอันอย่ามันรำคาญเฮาก็ ใส่ยา ถ้ามันอยู่รอบนี้แหละครับอันนี้เป็นอิหยังเก่าครับนี่
ฮะ
เป็นอิหยังเก่าครับนี่
เลี้ยงหมู
อ๋อเลี้ยงหมู อันนี้เป็นใบรับประกันราคานะครับผมบ่ให้ผมบ่ให้เก็บไว้นะครับให้เก็บไว้ ว่าเลี้ยงไปแล้วถ้าเลี้ยงได้ราคาบ่ต่ำกว่าโลละ150 บาทแน่นอนครับถ้าขายขึ้นให้จังซี่นะ
อืม
แต่ขาขายได้เองก็บ่เป็นหยังขายได้เองในราคาสูงก็ขายไปสินะครับ แต่คันเลี้ยงแล้วบ่มีหม้องขายก็จังคิดฮอดผม เราสิว่าซื้อให้แต่ว่าขอ จำนวนหลายจักหน่อยนี่เด้อสินะครับให้มันคุ้มค่าน้ำมันแหน่สินะ
แต่ว่าถ้าสุดแรกถ้าไล่ลูกสุดแรกนี่คืออีหยังบนปล่อยว่า
ก็คือเนี่ยผมมีใบรับประกันให้มีสัญญาให้ผมบ่ได้บังคับว่าต้องขายขึ้นผมเนี่ย
อืม
ที่เก็บไว้ก็ได้บ่ขายก็ได้แล้วแต่ว่าคันเลี้ยงแล้วอยากขายก็จังคิดฮอดผมก็ยังคุยกันไหม
จ้ะ
จังตกลงราคากันจังซี่นะ
จ้ะ
ผมบ่ได้ว่าเลี้ยงซื้อหนูมีใบรับประกันราคาแล้วต้องขายผมเรื่องผมบ่ได้ไปมี พันธะบังคับครับ แล้วแต่ผู้เลี้ยงเลยว่าคิดจังได
เท่าไหร่นะ
ที่ 6,500 ครับผม
บ่แม่น6,000ถ้วนติ
ขอค่าน้ำมันเพิ่นครับมันไกลครับผม <laughs> ขอค่าน้ำมันเพิ่น
ไปนะ
ครับตอนนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับภารกิจผมนะครับก็คือนะครับส่งหนูนะครับ3หม่องนะครับตั้งแต่ที่5นะครับเนาะส่ง พารถส่งไก่ตีนะครับเนาะแต่ว่าเขาเจ้าบ่รับนะครับเนาะก็เลยต้อง กลับไปส่งใหม่ที่เขาเจ้าบ่รับนะครับเขาเจ้าบ่รับสายครับผมโทรหาในตี 5เขาเจ้าบ่รับสายเนาะ ผมก็เลยต้องกลับไปนะครับเพชรบูรณ์นะครับเนาะไปอำเภอหล่มสักนะครับเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ชาติการนะครับเนาะอยู่ พิษณุโลกนะครับมาส่งอยู่พิษณุโลกแล้วก็ต้องกลับไปนะครับหล่มสักเพื่อจะส่งรถส่งไก่ให้เข้าเจ้าไปสารคามนะครับเนาะ ก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรครับนอนหน่อยนิดนึงนะครับมื้อนี้เนาะ นอนหน่อยนิดนึงนะครับก็ อิจฉาครับผมอิจฉาคนอยู่แถวนี้นะครับเนาะบรรยากาศดีดีครับ มีแต่ป่าข้าวโพดครับผมมันอากาศดีดีมีแต่ป่าข้าวโพดมีแต่ป่าใหม่นะครับเป็นแต่ปล่อยหนูนะครับลงป่าข้าวโพดแล้วก็เอิ้นกลับมาก็ยังเป็นยังมือแรงสิเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยวนะครับเนาะ บางเทียนะครับ15ตัวผมก็ได้ส่งเองหรือว่าชุดทดลองเลี้ยงเสียผมก็ได้ส่งเองนะครับ เพราะว่านะครับ มันขาดเที่ยวกันนะครับห่างกัน100โล50โลเสียผมก็ได้ส่งให้นะครับ อันนี้เหตุผลที่ผมได้ส่งให้นะครับเนาะ มันมาทางเดียวกันนะครับ มาทางเดียวกันแล้วก็ <laughs> ผมจำผิดนิดนึงนะครับว่าผมนึกว่าชาติการนะครับ อยู่พิษณุโลกอยู่เพชรบูรณ์นะครับเนาะผมก็เลยรับปากว่าสิมาแต่เช้านะครับ ก็เลยเป็นช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่า ผมบ่ได้นอนนะครับเมื่อวานก็ไป ส่งหนูในขอนแก่นนะครับ2ที3ทีนะครับ แต่บ่ส่งมาหลายนะครับ หมองละ2-3ชุดจังซี่เนาะใกล้ๆบ้าน5โล10โลผมก็ไปส่งเองจังซี่นะครับผมมีค่าใช้จ่ายเนาะ ผมก็นะครับ หนูนาอาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ ก็ สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็จะไปหาหม่องหลับหม่องนอนพุ่นละครับเพชรบูรณ์พุ่นละก็จะไปส่งหนูให้กับเจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ